ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ EP นี้ทางช่องก็จะมา จัดโปรโมชั่น ชุด Happy Meal ให้สำหรับพี่ๆที่สนใจที่อยากจะบูชานะครับผม ก็จะมีหลากหลายเกจินะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดู พร้อมๆกันเลยครับพี่ ว่าชุดนี้ชุดที่ผมจัด โปรโมชั่น ชุดแฮปปี้มิวให้สำหรับพี่ๆที่สนใจที่อยากจะบูชานะ มี อะไรบ้างครับผมก็จะมีหลากหลายเกจินะครับผมที่ผมปิดอยู่ไว้นี้ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิป หลังจากที่ผมรีวิวชุดนี้เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ชุดนี้จะมีอะไรบ้างนะ ดูองค์ที่หนึ่งเลยผม ชุดแฮปปี้มิวองค์แรกครับผมก็จะเป็น สมเด็จ ยกฐานะเจ้าสัวนะครับผมรายการที่5เนื้อผงน้ำมัน โรยพลอยเสกนะพี่นะ ผงน้ำมันโรยพลอยเสกเป็นรายการที่5สมเด็จ ยกฐานะเจ้าสัวผม ชุดแฮปปี้มิว สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว ผมเปิดให้พี่ได้บูชากัน เพียงแค่องค์ละ190จัดส่งฟรีนะพี่นะ190จัดส่งฟรีผม จัดชุดแฮปปี้มิวให้ นะครับผม มาดูองค์ที่สองครับผม องค์ที่สองก็ยังเป็นสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวรายการที่6เนื้อผงน้ำมันโรยผงเก่านะพี่นะ ผงน้ำมันโรยผงเก่า สวยงามมากครับพี่ ก็ตามที่ผมแจ้งไปในชุด โปรโมชั่นพิเศษชุดแฮปปี้มิวผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะผม ทุกองค์เลยนะพี่สำหรับสมเด็จยกฐานะเจ้าสัว ชุดนี้จัดโปรโมชั่น ชุดแฮปปี้มิวให้ องค์ละ 190 จัดส่งฟรีครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ 7 เนื้อผงน้ำมัน สวยงามมากพี่ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนะ ปลุกเสกด้วยกันทั้งหมด 5 วาระด้วยกันนะพี่นะ พี่ลองย้อนไปดูใน EP ที่ผมทำคลิปรีวิวสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวที่ผ่านมาได้นะครับผม โอเคครับผม สวยงามมาก มาดูองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ก็ยังเป็นเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงน้ำมัน สวยงามมากพี่ เนื้อผงน้ำมันเนี่ยจะมีอยู่2องค์นะพี่นะ ตามที่ผมแจ้งไป ในชุดแฮปปี้มิวผมเปิดบูชาให้ พี่ๆได้บูชากันเพียงองค์ละ 190 จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว ต่อไปเป็นรายการที่ 11 เนื้อเกสรโรยผงสบาย เกสรโรยผงสบาย สวยงามมากพี่ สวยงามมากผม ชุดนี้เป็นชุดแฮปปี้มิวนะพี่นะ ชุดจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับพี่ๆที่สนใจที่อยากจะบูชานะผม สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว ชุดใน EP นี้ผมจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆได้บูชากันเพียงองค์ละ 190 จัดส่งฟรีนะผม ตลับกล่องมีครบทุกองค์นะพี่นะ พี่สนใจ รายการไหนพี่ก็แจ้งมาได้นะผม องค์ต่อไปเป็นรายการที่ 12 เนื้อเกสรโรยพลอยเสกสวยงามมากครับพี่ เจสรโรยพลอยเสก สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว งามๆเลยครับผม ผมจะไล่ทีละองค์นะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 เนื้อผงพุทธคุณ เก่าปัดทอง รายการที่ 15 นะพี่นะ เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดทอง ก็ต้องบอกได้เลยว่าชุดแฮปปี้มิวชุดนี้ สุดคุ้มนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดทองนะพี่นะ เป็นรายการที่ 15สวยงามมากพี่ ผงพุทธคุณเก่าปัดทอง ก็จะมีอยู่2องค์ครับผม อันนี้ก็เป็น รายการที่ 15 เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดทอง ผงพุทธคุณเก่าปัดทองมี2องค์นะผม สวยงามมาก ชุดแฮปปี้มิวชุดโปรโมชั่นพิเศษชุดสุดคุ้มก็ว่าได้พี่ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว มาดูรายการต่อไปครับผม รายการที่16เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงินครับผม เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงิน เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงินก็สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่ สวยงามมากครับผม ชุดนี้เป็นชุดแฮปปี้มิวนะครับผม ชุดสุดคุ้มสำหรับท่านที่ พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ เนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงินก็จะมีอยู่2องค์ด้วยกันครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณเก่าปัดเงินนะ สวยงามมาก ผงพุทธคุณเก่าปัดเงิน มาดูองค์ต่อไป องค์ต่อไปก็จะเป็นรายการที่18เนื้อผงพุทธคุณเก่า อันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบครับผม เนื้อผงพุทธคุณเก่านะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะชุดนี้เป็นชุดแฮปปี้มิว ก็ชุดจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว ปลุกเสกด้วยกันทั้งหมด5วาระนะพี่นะ สำหรับ สมเด็จ ยกฐานะเจ้าสัว สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นรายการที่18เนื้อผงพุทธคุณเก่านะผม ผงพุทธคุณเก่า สวยงามมากครับพี่ เดี๋ยวพี่พยายามดูคลิปให้หมดนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับพี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณเก่า สำหรับ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัวใน EP นี้ผมจัด ชุดแฮปปี้มิวให้นะพี่นะ บูชาในพาราเบาๆครับผม ผมเปิดบูชาให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะผมสำหรับ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว เนื้อผงพุทธคุณเก่าเช่นกันนะพี่นะองค์ นี้นะ องค์นี้ก็เช่นกันนะผมเป็นเนื้อผงพุทธคุณเก่า สวยงามมากพี่เนื้อผงพุทธคุณเก่านะ เนื้อผงพุทธคุณเก่ามีทั้งหมดอยู่4องค์ด้วยกันนะพี่นะ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยผม แล้วก็ ใน EP นี้เป็น EP ที่ ผมจัดโปรโมชั่นชุดแฮปปี้มิวให้นะผม สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ต่อไปเป็นรายการที่19เนื้อเคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน เคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน สวยงามมากครับพี่ เนื้อเคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน สวยๆงามๆครับผม เช่นกันครับผมรายการนี้ก็จะเป็น องค์นี้ก็จะเป็นรายการที่19เคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน งามๆครับผมเนื้อเคลือบ ศิลาดลสีน้ำเงินมีอยู่ทั้งหมด4องค์ด้วยกันนะพี่นะ ก็ตามที่ผมแจ้งไป ชุดนี้เป็นชุดแฮปปี้มิว จัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆได้บูชากันในพาราบอบอครับผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชา สมเด็จยกฐานะเจ้าสัวเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะพี่นะ เนื้อเคลือบศิลาดลสีน้ำเงินครับผม องค์สุดท้ายก็จะเป็น รายการที่19เช่นกันครับผม เนื้อเคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน งามๆเลยครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไป นะผมชุดนี้เป็นชุดแฮปปี้มิวนะพี่นะ จัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆที่สนใจที่อยากจะบูชาสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนะผม ชุดนี้ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงองค์ละ190จัดส่งฟรีนะผม ทุกองค์ บูชาเท่ากันนะผม ต่อไปมาดูชุด รวมเกจิครับผมชุดรวมเกจิชุดนี้ก็เช่นกันนะพี่นะ ผมก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันในพารา ชุดแฮปปี้มิวเช่นกันนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ว่า ใต้สมุดเล่มนี้จะมี อะไรเด็ดๆให้พี่ๆดูครับผม มาดูพร้อมกันเลยพี่1 2 3ปั๊บก็ให้ สวยงามมากครับพี่ มาดูองค์ที่หนึ่งครับผม เรามาดูองค์ที่หนึ่งครับพี่นะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปพี่นะชุดนี้ ก็อยู่ในชุดแฮปปี้มิวเช่นกันครับผมแต่จะเป็นงานเลี่ยมกรอบนะ งานเลี่ยมกรอบก็จะมีหลากหลายเกจิครับผม มาดูองค์ที่หนึ่งครับผม เหรียญที่หนึ่ง ก็จะเป็นเหรียญ เจ้าสัววาระ9รอบ หลวงปู่คีบ ธีรปัญโยนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการแถมยกลัง เนื้อเพ้นเสมือนจริงนะพี่นะ เลี่ยมกรอบทองสูตรไมคอนอย่างดีนะพี่นะ เป็นรายการแถมยกลัง เหรียญรุ่น เจ้าสัววาระ9รอบหลวงปู่คีบ ธีรปัญโยวัดป่าสุทธาวาส องค์นี้ผมเปิดให้พี่ได้บูชากัน ในชุดแฮปปี้มิวนะพี่นะชุดนี้ ก็ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันสำหรับงานเลี่ยมกรอบ เก็บผิว งานเลี่ยมกรอบทองสูตรไมคอน เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง เหรียญละ300จัดส่งฟรีนะผม สำหรับ เหรียญรุ่นเจ้าสัววาระ9รอบหลวงปู่คีบธีรปัญโยนะพี่นะ ตลับกล่องมีครบนะครับผม ก็ตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เป็นรายการแถมยกลัง เป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัววาระ9รอบหลวงปู่ชีพธีรปัญโย วัดป่าสุทธาวาสนะพี่นะ เหรียญนี้ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันในชุดแฮปปี้มิวผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงเหรียญละ300จัดส่งฟรีนะผมสำหรับงานเลี่ยมกรอบ ทองสูตรไมคอน กันน้ำอย่างดีครับผมเป็นเนื้อเพ้นเสมือนจริงครับผม สวยงามมาก พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม มาดูองค์ต่อไปครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็น สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว เป็นรายการที่2เนื้อผงน้ำมันโรยผงเก่า หน้ากากเงินนะผม เนื้อผงน้ำมันโรยผงเก่าหน้ากากเงิน เลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำอย่างดีครับผม เลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำให้อย่างดีนะ ชุดนี้ องค์นี้ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันในชุดแฮปปี้มิวงานเลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำ ผมเปิดให้บูชากัน องค์ละ350จัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับ รายการที่2เนื้อ ผงน้ำมันโรยผงเก่าหน้ากากเงินครับผม เปิดบูชาเพียงแค่350จัดส่งฟรีนะพี่นะ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัว เนื้อผงน้ำมันโรยผงเก่าหน้ากากเงิน เลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำให้อย่างดีครับผม ดูองค์ต่อไปครับผม องค์ต่อไปก็ยังเป็นสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวเป็นรายการที่7เนื้อผงน้ำมัน เป็นงานเลี่ยมกรอบเก็บผิว กันน้ำนะพี่นะ อันนี้เช่นกันนะผมก็เปิดให้พี่ในบูชากันในชุดแฮปปี้มิวเพียงองค์ละ280จัดส่งฟรีนะพี่นะ งามๆเลยครับผม สวยๆงามๆครับผมสำหรับงานเลี่ยมกรอบเก็บผิวนะ ลักษณะกรอบจะมันออกสีแบบ สีออกค้ำๆหน่อยนะพี่นะแต่โปร่งแสงครับผม สวยงามมาก เป็นรายการที่7เนื้อผงน้ำมัน องค์นี้เปิดบูชาในชุดแฮปปี้มิวเพียงแค่280จัดส่งฟรีผม มาดูองค์ต่อไป องค์นี้ก็เช่นกันครับผมเป็น รายการที่19เนื้อเคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน เคลือบศิลาดลสีน้ำเงิน เลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำให้อย่างดีครับผมเปิดบูชาในชุดแฮปปี้มิวเพียงแค่280จัดส่งฟรีครับผม เนื้อเคลือบศิลาดลนะ ศิลาดลสีน้ำเงิน สวยงามมากครับผม สำหรับชุดนี้ก็ต้องบอกได้แล้วว่าเป็นชุด สุดคุ้มนะพี่นะชุดแฮปปี้มิว ต่อไปเป็นงานเลี่ยมกรอบเก็บผิว เป็นเหรียญนั่งพาน8รอบหลวงปู่นวลอัคคธรรมโมวัดหนองจอกนะพี่นะ มวลสาร100 ล้านครับผมเหรียญนั่งพาน8รอบหลวงปู่นวลนะ เป็นรายการที่61เนื้อชุบเงินโบราณลงยาพื้นเหลืองลงยาจีวรครับผม ชุดนี้ก็คืองานเลี่ยมกรอบแล้วผมเลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำ เหรียญนี้ก็เช่นกันครับผมผมเปิดให้พี่ได้บูชากันในชุดแฮปปี้มิวเพียงแค่ เหรียญละ280จัดส่งฟรีผมสำหรับ เหรียญนั่งพาน8รอบหลวงปู่นวลอัคคธรรมโม เนื้อเป็นรายการที่61เนื้อชุบเงินโบราณลงยาพื้นเหลืองลงยาจีวรครับผม280สุดคุ้มครับผม มาดูองค์ต่อไป รายการต่อไปก็จะเป็น เหรียญรุ่น2บารมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ เหรียญรุ่น2บารมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญนี้เป็นรายการที่ 1.6 เนื้อทองแดงชนวนนะผม เนื้อทองแดงชนวน เป็นงานเลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำนะ เช่นกันครับผม เหรียญนี้ผมก็เปิดให้พี่บูชากันในชุด แฮปปี้มิวครับผม บูชาเพียงแค่280จัดส่งฟรีครับผม พี่ดูใกล้ครับผม เนื้อทองแดงชนวนนะพี่นะเป็นรายการที่ 1.6 ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ด้านหลังก็จะเป็นกรมหลวงชุมพรครับผม สวยงามมากเหรียญรุ่น2บารมี วัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ องค์สุดท้าย เหรียญสุดท้ายก็เช่นกันครับผมก็จะเป็นเหรียญรุ่น2บารมีหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเท่านะผม เป็นรายการที่ 1.7 เนื้อโลหะผสมชนวน โลหะผสมชนวน เป็นงานเลี่ยมกรอบเก็บผิวกันน้ำนะพี่นะเลี่ยมกรอบสวยๆงามๆเลยผม ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงปู่ศุข ด้านหลังก็จะเป็นกรมหลวงชุมพรนะผม เป็นเนื้อ โลหะผสมชนวนนะครับผมเป็นรายการที่ 1.7 เช่นกัน เหรียญนี้ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันใน ชุดแฮปปี้มิวเพียงแค่ 280 จัดส่งฟรีนะพี่นะ 280 จัดส่งฟรีครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่า ชุดแฮปปี้มิวชุดนี้เป็นชุดที่สุดคุ้มนะพี่นะเป็นชุดที่ พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ ต้องบอกเลยว่าคุ้มครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม ยังไงผมก็ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ